สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีชุดเซตมาแบ่งปันนะคะ เป็นชุดเซต อี พี ที่สิบหกนะคะ มีทั้งไม้มีชื่อและลูกไม้เมล็ดนะคะ หนึ่งเซตจะมีสามกระถางนะคะ ราคาสามร้อยบาทรวมส่งนะคะ ทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ปูจะส่งแบบไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้นะคะ ก่อนรับชมคลิปปูฝากลุงป้าน้าอาช่วยกดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นและแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของปูให้ลุงป้าน้าอา ได้มาดูกันนะคะ ได้มาเลือกชมไม้สวยๆ ราคาแบ่งปันนะคะ มาดูเซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง กระถางที่หนึ่งเป็นจังหวัดมุกดาหารนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จังหวัดมุกดาหารนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นเพชรภูพานนะคะ เพชรภูพานต้นใหญ่ๆล้นกระถางแล้วนะคะ กัดสีสวยแล้วนะคะ เอาไปขึ้นกระถางหกกระถางแปดได้เลยนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ นี่นะคะ ด่างมาแบบนี้แล้วนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง ต่อไปเป็นเซตที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่งเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะ ด่างสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ไม่เผือกเนาะ นี่นะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะนี่นะคะ กระถางที่หนึ่งเมืองเกาะเกร็ด กระถางที่สองเป็นเทพหันษานะคะ บอนกาบนะคะ เทพหันษานะคะ กระถางที่สามเป็นพญานาคราชนะคะ พญานาคราช กัด สีแบบนี้แล้วเนาะ นี่นะคะ พญานาคราช เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง ต่อไปเป็นเซตที่สามนะคะ เซตที่สามกระถางที่หนึ่งเป็นอัปสรสวรรค์นะคะ ป้ายมาแบบนี้นะคะ อัปสรสวรรค์นะคะ กระถางที่สองเป็นหลงลับแลนะคะ หลงลับแล ไม้ อดีตเคยแรนะคะ แต่ก่อนราคาก็อยู่ที่ หลักหมื่นนะคะ เขาจะเป็นไม้ ไม้ ไม้ ไม้ป้ายชมพูเนาะ ไม้ป้ายไม้ด่างชมพูนะคะ เดี๋ยวปูจะขึ้นต้นแม่ให้ดูเนาะ ตัวนี้แต่ก่อนคือราคาสูงนะคะ นี่นะคะ ติดมาแบบนี้เนาะ ชมพูเนาะ นี่นะคะ กระถางที่สองนะคะ หลงลับแล กระถางที่สามเป็นนางรากสดนะคะ นางรากสดนะคะ ป้ายแบบนี้นะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ นางรากสด เซตที่สามนะคะ เซตที่สาม เซตต่อไปเป็นเซตที่สี่นะคะ กระถางที่หนึ่งเป็นเทวกรรมรังรักนะคะ นี่นะคะ ด่างมาแบบนี้ ใบใหม่ก็ด่างนะคะ นี่นะคะ แต่ใบนี้มีตำหนิเนาะ แต่ไม่มีผลนะคะ เดี๋ยวเขาก็ทิ้งใบ กระถางที่หนึ่งนะคะเทวกรรมรังรัก กระถางที่สองเป็น พญานาคราชนะคะพญานาคราชหน้าเริ่มกัดสีนะคะพญานาคราชกระถางที่สอง กระถางที่สามเป็นเจ้าเวียงพิงนะคะเจ้าเวียงพิงไม้ด่างนะคะ ไซส์ประมาณนี้เนาะนี่นะคะเจ้าเวียงพิง เซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ เซตต่อไปเป็นเซตที่ห้านะคะเซตที่ห้ากระถางที่หนึ่งเป็นจังหวัดมุกดาหารนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะไซส์ประมาณนี้เนาะจังหวัดมุกดาหารนะคะ กระถางที่สองเป็นณเมืองจันทร์นะคะณเมืองจันทร์โตเต็มที่เขาจะกัดเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะคะณเมืองจันทร์นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามเป็นเทพสายรุ้งนะคะเทพสายรุ้งนะคะ นี่นะคะเทพสายรุ้ง ไม้แยกหน่อนะคะเทพสายรุ้ง เซตที่ห้านะคะเซตที่ห้า เซตต่อไปเป็นเซตที่หกนะคะกระถางที่หนึ่งเป็นพญานาคราชนะคะพญานาคราช นี่นะคะบอนกาบนะคะนี่นะคะ กระถางที่สองเป็นเทพนาคานะคะเทพนาคา นี่นะคะ โตมาคือสวยมากนะคะ ใบแข็งมากกระถางที่สองนะคะเทพนาคา กระถางที่สามเป็นหนุ่มเมืองกรุงนะคะไม้ด่างเนาะนี่นะคะ หลอดใหม่มาก็ ด่างนะคะนี่นะคะ ไม้แยกหน่อเนาะกระถางที่สามเซตที่หกนะคะเซตที่หก เซตต่อไปเป็นเซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ดกระถางที่หนึ่งเป็นสยามนฤมิตลุ้นนะคะสยามนฤมิตลุ้นนะคะไซส์ประมาณนี้เนาะผ่าจากแม่ด่างนะคะผ่าจากแม่ด่างนะคะ นี่นะคะ ตัวด่างคือราคายังอยู่หลายพันอยู่นะคะ สยามนฤมิตลุ้น กระถางที่สองเป็นพญานาคราชนะคะพญานาคราช นี่นะคะหน้าเริ่มกัดสีเนาะ กระถางที่สามเป็นสีกาญจนานะคะสีกาญจนาภิเษกนะคะ นี่นะคะไม้แยกหน่อนะคะ เซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด ต่อไปเป็นเซตที่แปดนะคะกระถางที่หนึ่งเป็นหนุ่มเมืองกรุงนะคะ มีลูกติดสองต้นนะคะนี่นะคะลูกมาก็ด่างเลยนะคะนี่นะคะ ไม้แยกหน่อนะคะ คุ้มแล้วนะคะกระถางนี้ กระถางที่สองเป็นพันดาวนะคะพันดาวไม้แยกหน่อนะคะ หน้ากัดสีแล้วนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามเป็นเทพสายรุ้งนะคะเทพสายรุ้งนะคะติดด่างมาแบบนี้แล้วเนาะ ไม้แยกหน่อนะคะเทพสายรุ้ง เซตที่แปดนะคะเซตที่แปดต่อไปเป็นเซตที่เก้านะคะเซตที่เก้ากระถางที่หนึ่งเป็น อาจารย์คงนะคะอาจารย์คง นี่นะคะติดด่างมาแบบนี้เนาะ ไม้แยกหน่อนะคะไม้แยกหน่ออาจารย์คงนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองเป็นเรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์หน้ากัดสีแดงๆสวยๆแบบนี้แล้วนะคะไซส์ประมาณนี้เนาะ เรียกทรัพย์นะคะ กระถางที่สามเป็นจังหวัดมุกดาหารนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะไซส์ประมาณนี้นะคะ จังหวัดมุกดาหารนะคะเซตที่เก้านะคะเซตที่เก้า ไม้มีชื่อจะมีเก้าเซตนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูลูกไม้เมล็ดกันนะคะ มาเซตต่อไปนะคะจะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ หนึ่งเซตจะมีห้า ห้ากระถางเนาะหนึ่งเซตจะมีห้ากระถางราคาก็สามร้อยบาทรวมส่งนะคะ บางเซตแม่อาจจะซ้ำกันเนาะแต่ถ้าจะซ้ำก็คือแค่สองกระถางนะคะ มาดูเซตที่สิบเนาะเซตที่สิบกระถางที่หนึ่งแม่จะเป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ นี่นะคะติดด่างมาแบบนี้นะคะ สวยเหมือนแม่เลยนะคะ นี่นะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองแม่เป็นเจ้าปอแก้วพ่อเป็นราชาวดีนะคะ ใบกลมออกด่างแบบนี้เนาะ นี่นะคะด่างเปรอะแบบนี้นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สาม แม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะมีสองต้นในกระถางนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่แม่เป็นธาตุบางแก้วพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ นี่นะคะสีเข้มหน้าดุแบบนี้เลยนะคะเหมือนพ่อนะเหมือนแม่เนาะธาตุบางแก้วนะคะ กระถางที่สี่ ต่อไปเป็นกระถางที่ห้านะคะแม่จะเป็นเจ้า เจ้าปอแก้วพ่อเป็นเจ้าสัวนะคะ นี่นะคะไม้ใบกลมนะคะด่างเปรอะแบบนี้เนาะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางสามนิ้วนะคะรากล้นแล้วเนาะ กระถางที่ห้านะคะเซตที่สิบนะคะเซตที่สิบ ต่อไปเป็นเซตที่สิบเอ็ดนะคะเซตที่สิบเอ็ดกระถางที่หนึ่งแม่เป็นเพชรสุวรรณโชติพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ จะเป็นด่างเปรอะแบบนี้นะคะ มีลูกอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นเลยนะคะลูกเขานะคะ นี่นะคะกระถางที่หนึ่งเอาไปแยกนะคะ กระถางที่สอง แม่เป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ ก็คือสำเนาแม่เลยนะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามแม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ นี่นะคะ มีติดด่างมาแบบนี้เนาะ ต่อไปกระถางที่สี่ แม่เป็นทับทิมทองพ่อเป็นสาวนครชัยศรีกับเจ้าปอแก้วนะคะ จะมีติดด่างมาแบบนี้นะคะนี่นะคะ รอไปลุ้นฟอร์มตอนโตอีกทีเนาะว่าด่างเขาจะมาเปิดเยอะกว่านี้ไหมนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สี่ ต่อไปเป็นกระถางที่ห้าแม่เป็นเหลืองทองพ่อเป็นสาวนครชัยศรีนะคะ จะเป็นด่างเปรอะมาแบบนี้นะคะนี่นะคะ กระถางที่ห้านะคะ เซตที่สิบเอ็ดนะคะเซตที่สิบเอ็ดต่อไปมาเซตที่สิบสองนะคะเซตที่สิบสองกระถางที่หนึ่งแม่เป็นลูกไม้ด่างพ่อเป็นศิลาเพชรนะคะเขาจะด่างเปรอะมาแบบนี้นะคะนี่นะคะ มี ลูกหนึ่งมี สองต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองแม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามแม่เป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ สำเนาแม่นะคะ ไม้ฝักนี้คือให้สำเนาแม่แบบ เยอะมากนะคะนี่นะคะกระถางที่สาม ต่อไปเป็นกระถางที่สี่แม่เป็นลูกไม้ชมพูพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ อันนี้ก็สำเนาแม่นะคะสีชมพูมาเลย นี่นะคะต้นโตแล้วเนาะกระถางที่สี่ ต่อไปกระถางที่ห้าแม่เป็นเจ้าปอแก้วพ่อเป็นราชาวดีนะคะจะเป็นด่างเปรอะนะคะ แต่ใบเขาจะทรงยาวหน่อยนึงไม่กลมเนาะอยู่ในกระถางสามนิ้วนะคะเอาไปเปลี่ยนกระถางนะคะ นี่นะคะกระถางที่ห้า เซตที่สิบสองนะคะเซตที่สิบสอง ต่อไปเป็นเซตที่สิบสามนะคะเซตที่สิบสามกระถางที่หนึ่ง แม่เป็นลูกไม้ด่างพ่อเป็นศิลาเพชรนะคะเขาจะเป็นด่างเปรอะมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มีอยู่สามต้นในกระถางนะคะสามต้นในกระถางนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองแม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะ สวยมากนะคะตอนนี้ดูเขาด่างมาแบบนี้เลยนะคะ สีเขาจะออกเป็นสีชมพูนะคะอย่างเงี้ยสีชมพู เนี่ยสวยมาก กระถางที่สอง ต่อไปเป็นกระถางที่สามพ่อเป็นสิงหานครแม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ จะด่างเปรอะมาแบบนี้นะคะ ข้างล่างนี่นะคะข้างล่างจะเป็น อีกหน้าหนึ่งเลยเนาะเป็นด่างแบบนี้นะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะกระถางที่สาม ต่อไปเป็นกระถางที่สี่แม่เป็นเหลืองทองพ่อเป็นสาวนครชัยศรีนะคะ มาเป็นบอน บอนกาบแบบนี้เลยเนาะบอนมีแข้งเนาะเป็นสีชมพูเปรอะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กระถางที่สี่ ต่อไปเป็นกระถางที่ห้าแม่เป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทับทิมทองเนาะ นี่นะคะ ดูหลอดใหม่มาด่างแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เซตที่สิบสามเดี๋ยวนะคะ เซตที่สิบสามนะคะเซตที่สิบสามเนาะ นี่นะคะใครโทรมาก่อนได้เลือกก่อนนะคะ เซตต่อไปนะคะเซตต่อไปเป็นเซตที่สิบสี่นะคะกระถางที่หนึ่งแม่จะเป็น สาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ อ่ะตัวนี้จะเป็นหน้าแปลกกว่าเพื่อนไปเลยเนาะเป็นด่างเปรอะแบบนี้นะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองแม่เป็นสิงหานครพ่อเป็นทับทิมทองนะคะจะติดด่างมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามแม่จะเป็น เวทมรกตพ่อเป็นทับทิมทารานะคะจะเป็นสีออกชมพูแดงเนาะ นี่นะคะ จะติดด่างมานิดๆแบบนี้เนาะสะกิดด่างมานะคะกระถางที่สาม ต่อไปกระถางที่สี่แม่เป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็นทับทิมทองนะคะ ตัวนี้จะหน้าแม่สำเนาแม่นะคะกระถางที่สี่นะคะ ต่อไปเป็นกระถางที่ห้า แม่เป็นธาตุบางแก้วพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะสำเนาก็จะสำเนาแม่เนาะ เหมือนธาตุบางแก้วนะคะใบก็ค่อนเกือบกลมเนาะอยู่ในกระถางสามนิ้วนะคะกระถางสามนิ้วเอาไปเปลี่ยนนะคะ เซตที่สิบสี่นะคะเซตที่สิบสี่ เซตต่อไปเซตที่สิบห้านะคะกระถางที่หนึ่ง แม่เป็นสาวนครชัยศรีพ่อเป็น ทับทิมทองเนาะ ดูนะคะติดด่างมาแบบนี้เลยนะคะสวยมาก เอาไปลุ้นนะคะมีสองต้นในกระถางเนาะนี่นะคะสวยมากนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง แม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะจะเป็นด่างเปรอะมาแบบนี้นะคะนี่นะคะจะเป็นสีชมพูอมแดงเนาะนี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามตัวนี้ก็แม่เป็นดาวเหนือพ่อเป็นเพชรพลอยไพลินนะคะแต่ตัวนี้จะมีเม็ดทั่วใบเนาะเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่แม่เป็นเจ้าสัวพ่อเป็นทับทิม ทารานะคะ นี่นะคะจะเป็นด่างเปรอะมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะมีสองต้นในกระถางเนาะ กระถางที่สี่ ต่อไปกระถางที่ห้าแม่เป็นเหลืองทองพ่อเป็นสาวนครชัยศรีนะคะ ก็จะติดด่างมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เกือบทุกใบนะเป็นเปรอะเป็นเขียวเป็นแบบนี้นะคะแต่อยู่ในกระถางสามเนาะเอาไปขึ้นกระถางหกได้แล้วนะคะต้นนี้ไปลุ้นฟอร์มนะคะ เซตที่สิบห้านะคะเซตที่สิบห้า วันนี้ปูก็มีชุดเซตเซตละสามร้อยบาทมาแบ่งปันสิบห้าเซตนะคะแต่ก็มีมีพิเศษเลยต้นนี้ ในกระถางหกเนาะ แม่เป็นทาสบางแก้วพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะปูให้ที่ สองร้อยบาทรวมส่งนะคะใครโทรมาก่อนได้ก่อนเลยนะคะต้นนี้ นี่นะคะสองร้อยบาทรวมส่งเลยนะคะ เอาไปแบ่งปันกันนะคะของปูมันจะล้นตู้แล้วเนาะปูก็เลยคัดคัดมาแบ่งปันกันนะคะสองร้อยบาทเนาะ สำหรับวันนี้ปูก็มี ไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ